ก็สำหรับวันนี้เราจะมารู้จักกับหมอนรองกระดูกสันหลังกันนะครับหมอนรองกระดูกสันหลังคืออะไรนะมาดูรูปนี้กันก่อนนะครับ ตัวกระดูกสันหลังเองเนี่ยมันก็เป็นกระดูกชิ้นหนึ่งนะฮะสีขาวๆสีขาวแก่เนี่ยอันนี้ก็คือกระดูกสันหลังนะครับ อีกอันนึงก็เป็นกระดูกสันหลังเหมือนกัน2ชิ้นนะทีนี้เนี่ยรอยต่อระหว่างกระดูกสันหลังอันบนกับอันล่างเราจะเห็นว่ามีสีขาวจางๆเนี่ยนะฮะอันนี้คือส่วนของหมอนรองกระดูกนะครับตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่ระหว่างกระดูกสันหลัง2ชิ้นนะครับกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกตามแต่ละข้ออย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็นข้อที่4นะครับอันนี้เป็นข้อที่5นะครับแต่ว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยเราจะเรียกชื่อตามข้อที่ติดกันอย่างเช่นสมมติว่าอันนี้ข้อ4นี่ข้อ5นะหมอนรองกระดูกอันนี้เราจะเรียกว่าหมอนรองกระดูกที่อยู่ระหว่างข้อ4 5นะครับบางคนก็เรียกว่า L45 อะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าไปคุยกับคุณหมอจะได้ฟังเข้าใจเนาะว่าตัวเลขมันจะมี2ตัวเลขนะถ้าเป็นหมอนรองกระดูกนะครับแต่กระดูกจะมีตัวเลขตัวเลขเดียวนะครับทีนี้หมอนรองกระดูกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมาดูใบภาพตัดขวางบ้างนะครับถ้าตัดขวางมองจากด้านบนเนี่ยมันจะเห็นว่ามี2ส่วนนะส่วนข้างนอกที่เป็นสีขาวจางๆเนี่ยนะครับเป็นชั้นนอกของหมอนรองกระดูกนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันจะเป็นไฟเบอร์หนาๆเหนียวๆนะ ทำหน้าที่ป้องกันนะครับไม่ให้ชิ้นที่อยู่ข้างในเนี่ยก็คือสีเหลืองเนี่ยนะครับ มันมีการหลุดออกมานะสีเหลืองเนี่ยลักษณะมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆวุ้นนะครับมีการเคลื่อนไหวได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าเกิดวุ้นมันไม่มีอยู่ข้างในเนี่ยเราจะขยับหลังไม่ได้แล้วก็จะมีอาการปวดหลังนะครับตัวนี้ทำให้มีการเคลื่อนไหวหลังได้ตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ว่ามีการไหลของชั้นข้างในออกมาเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้สำหรับตัวหมอนรองกระดูกเองเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับอันที่1นะหมอนรองกระดูกเนี่ยมันอยู่เกาะระหว่างกระดูกนะครับถ้ากระดูกเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยเนี่ยหลังเราจะแข็งขยับไม่ได้เลยนะครับตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้หลังเราสามารถขยับได้นะส่วนอันที่2นะครับถ้าเกิดเรายืนตัวตั้งตรงเนี่ยหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ระหว่างกระดูกนะครับสมมุติว่าเราไปวิ่งมีการกระแทกมีอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนตัวโชคอัพนะครับเพื่อก็คือป้องกันแรงกระแทกไม่ให้กระดูกกระแทกกันโดยตรงนะครับก็ช่วยลดอาการปวดหลังจากการกระแทกได้อันนี้2หน้าที่หลักของหมอนรองกระดูกนะครับ ทีนี้ในกรณีที่คนไข้เนี่ยเป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทมันเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้หน้าตาจะไม่เหมือนอันที่แล้วละนะครับเวลาเกิดหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทเนี่ยกลไกนะครับจะมีการฉีกขาดของหมอนรองกระดูกชั้นนอกซึ่งสีขาวๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันมีการฉีกขาดนะครับเลยทำให้ไส้ข้างในนะฮะ อันนี้จะเป็นสีแดงละมีการทะลักลงมานะครับซึ่งตัวสีเหลืองนี่คือเส้นประสาทนะครับถ้ามันทะลักเข้ามาแล้วมาเบียดเส้นประสาทเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองเส้นประสาทหรืออาการของการกดทับเส้นประสาทนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็จะมีอาการตั้งแต่ปวดร้าวลงขานะครับหรือว่าถ้าเป็นเยอะก็จะมีอาการชาแล้วก็ขาอ่อนแรงได้ด้วยนะฮะ ทีนี้สมมุตินะครับว่าหมอนรองกระดูกเนี่ย ตรงนี้มีการหายไปแล้วส่วนที่มันปลิ้นนะครับ ไม่ว่าจะหายไปด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าได้จากการผ่าตัดเอาออกนะ ในกรณีเป็นเยอะๆก็ต้องผ่าตัดเอาออกนะครับ แล้วเอาออกไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสีขาวข้างนอกมันจะยังเกิดรูอยู่นะครับ ตรงรูตรงเนี้ย มันจะเป็นไงนะครับในอนาคตนะครับ รูเนี่ยมันจะมีการซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ ก็เหมือนเวลาเรามีแผลฉีกขาดทั่วไปแหละนะครับโดนมีดบาดนะ ร่างกายเนี่ยจะพยายามซ่อมแซมตัวเองนะครับ โดยการสร้างพังผืดมาปิดรูนะฮะ พอปิดรูเนี่ยความแข็งแรงมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะรูตรงเนี้ยความแข็งแรงเนี่ยมันไม่เท่ากับของปกติหรอกนะครับตำแหน่งเนี่ยมันก็จะเป็นจุดอ่อนไปตลอดชีวิตเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วง 1-2 เดือนแรกนะครับ ซึ่งมันยังซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่นะ ในช่วงนี้ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก้มการเงยการออกกำลังกายการนั่งนานเนี่ยทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้เกิดหมอนรองกระดูกปลิ้นซ้ำได้นะครับ